สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่สิบนะคะ ขยับคนนิดนึง สุดท้ายวันอาทิตย์ที่สิบก็มาถึงเนาะ วันนี้สุเวลา แต่งตัวเพื่อจะไปกฐินนะคะ ไลฟ์เสร็จก็จะไปเลยนะคะ จะไปกฐินบ้านวัดดอนตาปูตาปูนะคะ ตากระปู <laughs> ตาปูบ้านวัดดอนบ้านหำแหนะคะ ก็ใกล้ๆค่ะ ขับรถก็ไม่ถึงห้านาทีแล้วค่ะถึง แต่ตอนนี้ก็ นัดเพื่อนกันไปนะคะนะ คุณสุก็ ใส่ผ้าถุงแต่ไม่ได้ใส่ผืนนี้นะคะคือสุจะใส่แพรวากาฬสินธุ์แต่นี่คุณสุใส่โปรโมทนะคะ เป็นผ้าถุงฝ้ายฝ้ายน้ำไหลขิดนะคะ ที่พูดไว้เนาะเออน้ำไหลขิดมาเรียบร้อยนะคะนะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายทั้งฟืมทั้งถอนนะคะ น้ำไหลเล็กๆนะคะนะคุณสุใส่นี่เป็นสีอ่าแดงเม็ดมะขามหรือแดงตับนั่นเองนะคะนะก็เข้ากับเสื้อเข้ากับผ้าถุงก็โอเคนะคะคุณสุใส่ขิดสีแดงช้ำนะคะ ขิดผู้ไทยนะคะ ตัวใหม่ <laughs> ตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่วันนี้ก็จะใส่ขิดผู้ไทยนะคะประจำของผู้ไทยกาฬสินธุ์นะคะ ก็ใส่สบายสีแดงคนละผืนกับหน่อยเคนหงนะคะ วันนี้แพ็คคู่ <laughs> ปาตงโกแพ็คคู่แล้วไปกับเพื่อนอีกคนนงรักทองดีนะคะเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็นัดกัน แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่นู่นนะคะ เพราะคุณสุมีเพื่อนที่ที่ใกล้ๆวัดหำแหนะก็คือนงนุชนะคะนงนุชก็จะไปเจอกันที่นู่นนะคะ เป็นเพื่อนเก่าแก่กัน <laughs> เพื่อนเก่าแก่กันนะคะ ก็จะไปเจอกันนะคะนะ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝาก <laughs> เอาบุญมาฝากเนาะไปวัดกันก็เอาบุญมาฝากกันแค่นั้นเองเนาะอย่างอื่นบ่มีเลยนะคะนะก็คงจะพายกระเป๋าอ่าย่ามถักนี่ไปนะคะนะคุณสุก็ พายนี่ไปนะคะนะก็สีนี้ไปเพราะคุณสุไม่มีสีขาว <laughs> เอ๊ะสีแดงน่าจะสวยนะลองสั่งสีแดงวายมามานะคะแดงขาวน่าจะสวยนะกระเป๋านะคะใครจะรับกระเป๋าก็บอกเลยนะคะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะใครรับก็บอกเลยเนาะโอเค ตอนนี้เรามาคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุเนาะก่อนอื่นคุณสุต้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ธิดานะคะที่ที่อุดหนุนน้องมีปัจจัยไปทำบุญด้วยนะคะนะ อุดหนุนน้องเสื้อนะคะน้อง ใส่ซับสอยให้เรียบร้อยแล้ววันนี้จะจะหลังจากอัดเสร็จก็จะ ส่งไปให้นะคะส่งไปให้เนาะคุณสุใส่ซับสีชมพูจีบบัวนะคะนะชมพูจีบบัวก็เลยเห็นช่องไฟนางโอ้สวยนะคะสวยแล้วนะเข้ากับผ้าถุงงานสีเดียวกันกับคุณสุสีแดงตับนะคะสีแดงตับเนาะสีแดงวายช้ำๆนะคะนะแล้วก็ อ่าส่วนเสื้อตัวนี้ค่ะนะคะตัวนี้คุณสุใส่สีแดงเลือดนกนะคะนะน้ำไหลแดงเลือดนกนะคะนะ อ่าคุณสุสอยซับเรียบร้อยนะคะสอยซับเรียบร้อยปรากฏว่านะคะอันนี้ของคุณวันเพ็ญปรากฏว่าพี่แดงถักมาผิดไซส์ <laughs> ผิดไซส์กาสลองนะคะกาสลองเนาะ เส้นเส้นเส้นสิบแปดนะคะนะอ่าผิดไซส์เพราะอะไรวัดแล้วได้แค่สามสิบห้า สามสิบห้าครึ่งแล้วเท่าคุณสุเองนะคะตอนนี้ก็สามห้าสามหกนะคะนะอ่าใส่สอยซับเรียบร้อยนะคะนะทุกอย่างสวยหมดนะสวยไม่มีที่ติเลยแต่คุณวันเพ็ญเขากำหนดว่าสามเจ็ดนะคะคือถ้าลูกค้าบอกสามเจ็ดเราก็ต้องถักสามเจ็ดสามแปดเดี๋ยวลูกค้าใส่ไม่ได้ใช่ไหมคะก็บอกพี่แดงพี่แดงว่าเอาไหมมาให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวถักให้ใหม่ <laughs> ตัวนี้เลยต้องปล่อยนะคะจะต้องปล่อยเนาะเดี๋ยวคุณสุให้ชมนะคะ คุณสุก็เรียบร้อยเลยค่ะปรับผ้านุ่มเรียบร้อยอ่ะมาวัดดูสอยซับเอ้าทำไมตัวเล็กอย่างสุก็พูดกับพี่แล้วนะว่ามันตัวเล็กนะคะเท่าคุณสุเลยค่ะทำคอเรียบร้อยนะคะนะใส่เรียบร้อยสวยมากเลยนะคะคนไหนอกสามห้าสามหกนะคะใส่ได้นะคะจะปล่อยตัวนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าอะไรนะคะพี่แดงถักผิดไซส์ค่ะนะคะคิดว่าลูกค้าจะใส่ไม่ได้คุณนันเพนนะคะนะคะเพราะว่ามันต้องประมาณสักสาม สามเจ็ดสามแปดนะคะนะสามเจ็ดสามแปดนี่ไม่ได้ตัวเล็กนะต้องใหญ่กว่านี้เท่ากับคุณรุจิรัตน์นะคะเห็นไหมเสื้อคุณรุจิรัตน์ดอกพิกุลนะคะต้องต้องเท่าประมาณนั้นอันนี้เขา อันนี้เขาตัวเล็กไปอะค่ะตัวเล็กไปเนาะนะแต่ก็สวยคุณสุที่จริงคุณสุใส่ไปกฐินได้แต่คุณสุคุยกับเพื่อนจะใช้สบายแดงก็เลยต้องใส่เสื้อขีดแดงนะคะนะก็ก็ถ้าใครจะรับตัวนี้นะคะนะ คือได้เลยเนาะคุณสุปล่อยแค่สองพันบาทนะคะคือได้เลยได้ใส่เลยนะคะได้ใส่เลยนะคะเป็นใหม่ๆ <laughs> ซักปรับผ้านุ่มใส่ซับเรียบร้อยแล้วนะคะนะอันนี้พี่แดงก็จะถักใหม่ต้องต้องขอโทษคุณนันเพนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะไงก็รอเสื้อหลายตัวอยู่เนาะ <laughs> รอรอเจอกันดอกไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่แดงก็ถักแป๊บเดียวค่ะแล้วเขาเดี๋ยวเขาจะวางมือจากดอกมะลิ <laughs> วางมือจากดอกมะลิมาถักดอกอ่าอ่ากาสลองใหม่นะคะนะ เพราะว่า เดี๋ยวนะคะ คุณสุยังหาโพยไม่เจอว่าเป็นของคุณวันเพ็ญหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของตัวนี้ก็บอกถ้าใส่ได้สามสามห้าสามหกก็บอกนะคะจะได้ส่งให้เลยนะคะจะได้ใส่แต่ถ้าใส่ไม่ได้พี่แดงก็จะถักเป็นสามเจ็ดสามแปดให้นะคะ นะพี่แดงก็จะถักให้ใหม่นะคะไม่ต้องห่วงนะรับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะกลัวใส่ไม่ได้เพราะเพราะว่ามันตัวเล็กเพราะว่าคุณสุใส่ก็ยังแบบนะยังแน่นนิดนึงยังพอดีเลยอ่ะพอดีคุณสุเลยนะคะคุณสุอกสามห้านะคะถ้าถ้าไงถ้าเป็นถ้าเป็นคุณสุใส่ได้ ถ้าเป็นพี่สายสุรีก็ใส่ได้แต่ถ้าเป็น ลูกค้าที่อกสามเจ็ดสามแปดใส่ไม่ได้มันจะแน่นนะคะนะ คุณสุก็เลยบอกพี่แดงว่าถักให้ลูกค้าใหม่เถอะนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับถักยากมันก็แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะนะเราถักจริงๆก็อาทิตย์เดียวอะไรเงี้ยสุก็เลยว่าถักคือถักให้ลูกค้าใหม่เถอะพี่อะไรเงี้ยเขาก็โอเค เขาโอเคโอเคเขาบอกว่าโอเคนะคะนะส่วนของคุณอะไรคะกำลังถักต่อชายนะคะของคุณบุญส่งนะคะลายเหรียญนะคะเดี๋ยวครูเอมารับนะคะอีกสองตัวนั้นส่งไปให้ครูเอแล้วไม่รู้ของใครนะคะ วันนี้ใส่รองเท้าเพื่อนเลยเสียงดังหน่อยนึงนะคะ มานะคะวันนี้จะว่าด้วยน้ำไหลขิดมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะนะเพิ่งมาสั่งตรงจากเชียงรายเลยนะคะนะ <laughs> คนไหนจะใส่น้ำไหลขิดนะคะนะราคาย่อมเยาแล้วก็ที่สบายใส่สบายนะคะไม่หนาเกินไปนะคะนะ <laughs> อาจผ้ากาวใส่ได้เลยก็ได้นะเย็บติดแล้วก็ไปใส่อยู่บ้านได้เลยนะคะนะเป็นผ้าฝ้ายที่แน่นเปี้ยนะคะแน่นเปี้ยอัดผ้ากาวนะต้องอัดผ้ากาวเนาะเนาะโอเคมาสีแรกเลยนะคะสีที่หน่อยเข็นหงชื่อหน่อยเข็นหงเขาบอกว่าเขามีสิบผืน <laughs> เพื่อนคุณสุที่มาจากเมืองนอกว่ามีสิบผืนแล้วเขาบอกนะคะอันนี้สีม่วงดอกมะเขือนะคะนะม่วงดอกมะเขือนะเห็นไหมคะ เป็นงานผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นน้ำไหลเล็กๆเล็กๆนะคะลายตะล่องขิดนะคะน้ำไหลนะคะนะเป็นขิดตรงนี้นะคะเนี่ยเขาเรียกลายขิดนะคะนะมีสร้อยด้วยนะคะสีม่วงค่ะนะคะสีม่วงน้ำไหลขิดนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ กำได้เลยนะใส่สบายเลยนะคะนะถ้าจะเอาสีมันก็สุดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอยู่ในหุ่นนี้นะคะเรียกแดงแดงเม็ดมะขามไม่แดงตับแดงนะคะอันนี้ก็สีสวยเลยนะคะสีนี้ก็สวยนะคะเขาเรียกว่าม่วงดอกมะเขือนะคะม่วงอ่อนม่วงดอกมะเขือเนาะโอเคคุณสุขายเท่าไหร่คะ คุณสุขายแค่ร้อยหกสิบบาทนะคะนะร้อยหกสิบบาทนะคะแต่ต้องได้เลยนะคะแต่ต้องได้เลยใส่สบายไม่มีดิ้นนะคะไม่มีดิ้นมีฝ้ายทั้งหมดเลยนะคะแล้วยกยกยกฝ้ายยกลายขึ้นมานิดนึงเห็นไหมคะขีดลายขึ้นมาอันนี้เป็นน้ำไหลนะคะอ่ะ นะคะ โอเค ผืนแรกค่ะนะคะ แล้วสีม่วงเข้มขึ้นมานะคะ อ่ะคนละม่วงนะอันนี้ม่วงนะคะม่วงเข้มนะคะม่วงเข้มนะคะอ่ะก็งามคนละท้องเรื่องเลยนะคะตรงน้ำไหลก็จะเป็นสีของเขานะคะนะแซมกับขาวนะคะขอบฝ้ายนะคะเป็นงานฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะคะนะจำได้เลยนะคะนะราคาหลักร้อยแค่นั้นเองนะคะคือพอหน้าหนาวต้องมาขายผ้าฝ้ายนะคะนะเราต้องต้องอิงผ้าฝ้ายแล้วเรานะคะ งานผ้าฝ้ายใส่สบายนะคะทิ้งตัวนะคะ คุณสุก็ตัดนานแล้วค่ะตัดตั้งแต่ยังไม่ป่วย อันนี้ตัดตั้งแต่ยังไม่ป่วยนะคะนะ ก็สวยดีนะคะนะสีไม่ตกนะคะนะ สีไม่ตกนะคะนะ สอง <laughs> โอ้ยจะบอกสองร้อยยี่สิบ ชิ้นนะคะร้อยหกสิบบาทค่ะนะคะว่าโดยร้อยหกสิบบาทนะคะนะสีดำค่ะนะคะ สีดำน้ำไหลขิดนะคะนะ สีดำนะคะ สีดำเนี่ยแต่ต้องได้เลยนะคะเป็นงานขาวดำได้เลยนะคะนะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ งามมากเลยเนาะ สีดำค่ะดำขาวนะคะ สุไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีค้นไม่เจอมันเยอะจัด <laughs> สามเหลา ค้นหาตัวนี้เจอก็โอ้บุญแล้วเนาะบุญแล้วเนาะนะคะกำได้เลยนะคะเป็นงานฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะกำมันเหยาะได้เลยทอแน่นนะคะตัวนี้ทอแน่นนะคะนะไม่มีสากไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายบิดได้เลยนะคะบิดได้เลยนะคะนะคะบิดได้เลยนะคะนะ ใส่ได้นะคะนะเอาไปใส่กับหัวผ้าซิ่นได้เลยนะคะหัวผ้าซิ่นคุณสุขายแค่ ยี่สิบห้าบาทแค่นั้นเองนะคะใครจะซื้อหัวหัวผ้าซิ่นนะคะที่ใส่ดีไซน์กันนะคะอ่าเป็นรูปอ่า เป็นรูปหัวใจรูปผีเสื้อรูปอะไรก็มีเยอะอยู่นะคะถ้าใครจะซื้อก็ทักมาได้เลยยี่สิบห้าบาทแค่นั้นเองนะคะนะหัวผ้าซิ่นเนาะโอเค นะ ร้อยหกสิบบาทค่ะเขาขายร้อยเก้าเก้านะคะเข้าไปดูในเพจไลฟ์เพจได้เลยนะคะใครจะซื้อไปขายก็คุยกับน้องโอนน้องอันน้องเอนะคะคุยไปซื้อไปขายนะคะซื้อไปขายนี่ต้องสามสิบผืนขึ้นไปนะคะถึงลดให้นะคะ เพราะว่าคุณสุขายถูกแล้ว <laughs> ถ้าลดเอกมันเหมือนจะไม่เหลือค่าค่าขนส่งค่าเลยนะคะสีนางพญาค่ะนะคะ เขียวขี้มาค่ะนะคะ เขียวขี้มาค่ะนะคะน้ำไหลขิดค่ะเขียวขี้มานะคะ เขียวขี้มาเนาะสวยเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะโอ้สีนี้เป็นนางพญาจริงนะคะ แต่ก็ถือว่าถ้าอยากซื้อซื้อสิบผืนสิบสีเลยค่ะอย่างมากก็พันหก <laughs> เราไปซื้อไหมแท้หรือว่าของแพงๆก็ผืนเดียวพันกว่าบาทนี่เราได้สิบผืนเนาะโอเคสิบสีเราจับใส่วันละสีได้เลยนะคะและเป็นงานงานผ้าฝ้ายและสีไม่ตกอีกก็ใส่ไปแค่สิบปีนะคะร้อยหกสิบเนี่ยก็คือใส่ได้ประมาณห้าสิบปีนะคะเดี๋ยวเราตายก่อนแก๊กสีบอกแก๊กก่อนผ้าถุงแน่นอนนะคะการันตีนะคะ สีฟ้าค่ะนะคะฟ้าน้ำทะเลนะคะฟ้าอุ่นฟ้าสบายสบายสบายตานะคะคนไหนชอบสีฟ้าก็ตอบโจทย์ได้เลยนะคะนะ น้ำลายขิดค่ะ นะคะ <laughs> เอ๊ะทำไมถูกคุณสุภาพแต้มเหรอผ้าทอเลยค่ะนะคะทุกเส้นเลยนะคะเป็นงานฝ้ายทอเลยนะคะนะเป็นงานฝ้ายเลยนะคะนะ <laughs> เห็นไหมคะความนิ่มของหนาใส่สบายเลยค่ะนะคะ ร้อยหกสิบบาทค่ะนะคะ อ่ะมาแล้วค่ะแดงตับที่คุณสุใส่นะคะที่จริงคุณสุก็ใส่หุ่นก็ใส่ไม่ต้องแกะนะ <laughs> แต่หาเรื่องยากให้ตัวเองค่ะแกะไปโลด <laughs> เดี๋ยวสิคะแดงวายค่ะนะคะแดงวายนะคะ สีแดงวายนะคะ งามมากจริงๆนะคะ <laughs> เขาสีเบจเลยใส่กับเสื้อได้ทุกสีนะคะนะเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นเบจไงคะตรงนี้เขาเป็นเบจแล้วก็แซมน้ำไหลสีแซมเข้าไปแค่นั้นเองนะคะคุณสุจับอีกครั้งนะคะสีเดียวกันกับหุ่นสีเดียวกับคุณสุใส่นะคะนะ ร้อยหกสิบบาทค่ะนะคะ สีแดงค่ะแดงเลือดนกหรือแดงหมากสุกแดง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  แดงไม่รู้จะแดงไงแต่ตัวนี้แดงจริง <laughs> แดงจริงๆนะคะแดงเลยนะคะนะ แดงเจ็ดเลยนะคะ แดงหมักสุกค่ะหรือแดงเลือดนกนะคะใครชอบสีแดงแต่เขาเป็นเบจตรงนี้เขาเลย drop ลงมา นางรำอยากใส่ตัวตัวไหนเอาตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ตัวนี้จับตอบตอบโจทย์ได้เลยนะแดงเลยนะคะนิ่มๆใส่สบายได้เลยนะคะนะสะอาดประกาวก็เพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ อ๋อไปว่าผืนเมื่อกี้เป็นอันนั้นนะคะเป็นเขียวมะนาวขอโทษนะคะ ดูบอกสีผิดค่ะ อันนี้เขียวมะนาวนะคะ อันนี้เขียวขี้ม้าค่ะ แม่ค้าก็มัวตัวค่ะ เขียวขี้ม้าค่ะนะคะตัวนี้เขียวขี้ม้านะคะเมื่อกี้เขียวมะนาว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุยกยกใส่ด้วยกันเขาสุบอกผิดนะคะอันนี้เขียวมะนาวนะคะโอเค อันนี้เขียวมะนาวเนาะงั้นก็ run number แล้วก็บอกตาม number แล้วกันนะคะเขียวมะนาวนะคะอันนี้เขียวขี้ม้านะคะ อ่าสวยคนละแบบเนาะอันนี้ก็สดใสขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้เขียวมะนาวเนาะ อันนี้เขียวขี้ม้าค่ะนะคะ เขียวขี้ม้าก็เป็นนางพญาผืนแล้วกันเนาะ สำหรับผู้สูงวัยนะใส่เขียวขี้ม้าก็ดูโอนะคะ ใส่นิ่มๆนะคะสบายๆราคาหลักร้อยนะคะ ร้อยหกสิบบาททุกผืนเลยนะคะพอดีเพื่อนมาแล้วค่ะเตรียมตัวจะไปกฐินคุยกันออมแอมออมแอม อยู่ข้างบ้าน <laughs> นะคะก็คุณสุก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนชุดนะคะหน่อยเคนหงมาโชว์ชุดหน่อยแล้ว เดี๋ยวให้หน่อยเคนหงก็เขาโชว์ชุดนะคะแต่คงชินแล้วเนาะหน่อยเคนหงเนี่ย <laughs> ชินไหมคะชื่อนี้ชินเนาะเออคุณสุก็เอ่ยทุกวันแหละเออนะคะ สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
นี่คือชุดที่เราจะไปกันนะคะเดี๋ยวคุณสุก็ไปเปลี่ยนผ้าถุงอันนี้
วันนี้ไปกฐินกันนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะไปเอาบุญด้วยกัน
เอาบุญเลย โอเค ก็จะแพ็คคู่กันนะคะนะ เคยเคยได้ยินคำว่า อ่า เพื่อนแท้เปรียบเปรียบเสมือนเพชรนะคะเปรียบเสมือนเพชรที่เรามาใส่เรียนแหวนนะคะนะคุณสุเคยพูดกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะชื่อส้มนะคะคืออ่า สุปนีนะสุปนี มีวันหนึ่งเขาก็ขุ่นมัวคือจิตขุ่นมัวมีการคนพูดอะไรเกี่ยวกับคุณสุแล้วเขาก็โทรมาพูดเหมือนขุ่นขุ่นมัวกับคุณสุนะคะอ่านะคะเขาก็พูดเหมือนเชิงว่า คุณสุทำไมเพื่อนทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย คุณสุพูด ไม่กี่คำนะคะ คุณสุพูดไม่กี่คำคุณสุเลยบอกว่า ส้ม ตัวเองคือเพื่อนเรา เราเหมือนล่อนแล้ว พอล่อนเสร็จแล้วเนี่ย เราล่อนเจ็บปวด ทรายขี้มงขี้หมาทิ้งตัวเองคือเพชรเม็ดเดียวที่อยู่ในที่เราล่อนแล้วเราเอาเพชรเม็ดนั้นไปเจียระไน แล้วมาใส่แหวนในนิ้วเรา ตัวเองคิดว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน เชื่อไหมคะเขาร้องไห้แล้วกลางรุ่นเขาไม่พูดให้คุณสุอีกเลย เพราะคุณสุว่าคุณสุเรียกแล้วเพราะคุณสุการคบคนคุณสุไม่ได้คบคนง่ายๆนะ นะคุณสุไม่ได้เป็นคนที่คบคนง่ายนะคะคนจะพูดกับคุณสุในหมู่บ้านเนี่ย สามร้อยหลังคาเรือนพูดกับคุณสุไม่กี่หลังคาเรือนเพราะเขาไม่กล้าพูดอยู่แล้วนะคะคุณสุก็เลยบอกเขาว่าถ้าฉันคบใครอ่ะ คนนั้นการันตีแล้วว่าคุณคือเพชรที่ฉันเอามาประดับแหวนใส่นิ้วฉันแล้วแต่คุณจะคบต่อหรือจะเชื่อเขาหรือจะเชื่อเรา คือบางครั้งคนเราถ้าไม่หนักแน่นการคนมาพูดมันก็จะจิตมันก็จะแต่ถ้าเขารู้นิสัยของเพื่อนแล้วเขาจะฟันธงเลยว่าเพื่อนฉันไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอน แต่ทีนี้ความที่ว่าเขาอาจจะมีความไม่เชื่อมั่นหรือว่าหูเบาซึ่งการปฏิบัติหรือฝึกของเขานั้นไม่เพียงพอที่จะรับในการนินทาหรือการกระทบได้เวลามีคนมาพูดให้เพื่อนว่า เพื่อนเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะสุมาลาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันเลยทำให้เขาเขนะคะอ่าเข อันนี้เขาก็เลย มาโทรมาต่อว่านะคะแต่คุณสุจะไม่โต้ตอบหรือว่าแก้ไขหรือว่าบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่นะเพื่อนฉันไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นคุณสุเป็นคนไม่พูดเลยค่ะไม่อธิบายนะคะเพราะว่าถ้าคนไม่เชื่อเราแล้วอธิบายก็ไร้ค่านะคะคุณสุหรือว่าเธอเปรียบเหมือนเพชรหนึ่งเม็ดที่ฉันเจียระไนแล้วมาใส่นิ้วของฉัน เขาเลยเงียบก็ร้องไห้แล้วขอโทษคุณสุตั้งแต่รุ่นมาตอนนี้เขาจะเจ็ดสิบแล้วค่ะ <laughs> เขาจะเจ็ดสิบแต่เขาก็ชอบโทรหาคุณสุว่าเป็นไงเพื่อนสบายดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุเดือดร้อนอะไรเขาก็ช่วยเหลือเพราะว่าเขามีลูกเป็นแพทย์นะคะเขามีลูกเป็นหมอเขาเลยสบายกว่าเราหน่อย <laughs> เขาก็เปิดคลินิกเปิดอะไรเวลาครูสุขัดขัดสนอะไรเขาก็ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือเรื่องปัจจัยเรื่องอะไรอันนี้คือเพื่อนตายนะคะคุณสุ มีเพื่อนตายแค่สองคนนั่นเองนะคะก็คือหน่อยเคนหงแล้วก็สุปณีอึ้งอึ้งอรุณรัตน์อะไรเงี้ยก็ ก็ก็คบกันมานานนะคะสี่สิบปีตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะคำว่าเพื่อนไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะแต่ให้มีคุณค่านะคะอ่าคบเขาบอกว่าคบเยอะก็เยอะเรื่องใช่ไหมคะคบเยอะก็เยอะเรื่อง คือมากเรื่องว่างั้นเถอะถ้าเราฝึกจิตฝึกจิตไม่ได้ระดับหนึ่งนะคะการคบคนเยอะเราจะพร่องในบุญด้วยซ้ำนะคะเราจะใช้วาจาที่ไปเฉียดเฉียนบุคคลอื่นสร้างกรรมใหม่ด้วยซ้ำถ้าถ้าอะไรถ้าเราคิดว่าเราฝึกไม่ถึงจิตเราไม่สงบพอก็ไม่จำเป็นต้องคบคนเยอะนะคะคบคนหมู่มากเขาบอกว่าให้รักษาอะไรคะให้รักษาคำพูดนะคะถ้าอยู่กับคนหมู่มากถ้าอยู่กับตัวเองล่ะคะถ้าอยู่คนเดียวให้รักษาจิตแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยถ้าจะคิดจะพัฒนาอะไรบนโลกนี้นะคะถ้าคิดจะพัฒนานะคะในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการพัฒนาจิตใจพัฒนาอย่างอื่นแค่นั้นก็รอวันพังพัฒนาอะไรก็รอวันพังนะคะแต่ถ้าคุณพัฒนาจิตใจคุณจิตใจตรงเนี้ย หรือว่าจิตวิญญาณเนี่ยมันจะพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดีก็คือต่อเนื่องต่อเนื่องไปแต่ถ้าเราพัฒนาอย่างอื่น ไร้ค่าเนาะ <laughs> ไร้ค่าเสียเวลานะคุณสุชอบบอกว่าอย่าเอาสิ่งที่มันไร้ค่า มาพูดหรือว่ามาคุยกับคุณสุว่าคุณสุไม่มีเวลากับสิ่งที่ไร้ค่านะคะสิ่งไร้ค่าคือตัวกิเลสนั่นเองนะคะมันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะนะคะมันสะสมภูมิให้ภูมิเราอะต่ำลง นะคะต่ำลงก็คือ เป็น อ่าภูมิทั้งสี่คือเรียกว่าอบายทั้งสี่ใช่ไหมเออ แล้วเกิดใหม่เป็นสัตว์เดรัจฉานนี่นะ ตกนรกเองก็คือเวียนว่ายอ่ะเวียนว่ายในภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ซึ่งซึ่งซึ่งคุณสุคิดว่าคุณสุไม่ไม่เอาแล้ว <laughs> ต่ำกว่ามนุษย์ไม่เอาเพราะมันสร้างบารมีไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราเพิ่มภูมิเป็นโสดาบันเป็นอนาคามีสกทามีหรือว่าสูงเป็นพรหมอะไรขึ้นไปโอเคเราทำนะคะถ้าเรามีตัวปัญญาแล้วฝึกจนมีตัววิชาแล้วเราก็สร้างภูมิของเราให้ดีคือสบายใจได้นอนก็สบายใจตื่นก็สบายใจถึงเราจะรู้ว่าเราตื่นมาแล้วเจอความเสี่ยงความเสี่ยงไป นะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้รู้สึกว่าจะเอาบุญมาฝากเนาะเอาบุญมาฝากด้วยกันนะคะเดี๋ยวรู้สึก ก็จะไปประมาณสัก เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงไปถึงนู่นแปดโมงแล้วนัดนัดเพื่อนเพื่อนเกษตรกรทองพวนใช่ไหมคะที่ปลูกแคน เขาโทรมาหารู้สึกว่า ไม่รู้เราจะไปได้หรือเปล่าไม่รู้เราจะ ทำเวียกก็คือผสมแคนตาลูปอะว่าเสร็จไหมก็รู้ว่า <laughs> หน่อยเห็นหงว่าเสร็จไม่เสร็จก็เรื่องมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาหมายว่าไปได้หรือไปไม่ได้เขาถามว่าไม่รู้เราจะไปได้ไหม หน่อยเห็นหงเลยว่าไปได้หรือไปไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขาไม่ได้เรียกงานขึ้นอยู่กับใจเราที่อยากไปหรือไม่อยากไปแค่นั้นเองจะสละหรือไม่สละแค่นั้นเพราะว่าปลูกแคนตาลูปคุณปลูกทั้งปีทั้งชาติแหละแต่กุศลคุณจะฝนฝ่ายได้แค่ไหนแค่นั้นเองเนาะถ้างั้นเราก็นะคุณสุขายน้ำไหลนะคะผืนละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเป็นฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้ถ้าใครจะรับน้ำไหลนะส่วนเสื้อถักนะคะของของใครอ้าวคุณสุลืมให้ดูว่าของป้าจิตนะคะของป้าจิตเนาะเมื่อเช้าก็นั่งถักนะหน่อยบอกว่าไปล้างหน้าไปล้างหน้าไปไลฟ์ไปไลฟ์เออมีคนออกคำสั่งแล้วค่ะ อ่าคุณสุก็เชื่อมรักแร้เรียบร้อยนะคะ เชื่อมรักแร้เรียบร้อยนะคะแล้วทำหน้าต่ำหลังสูงเรียบร้อยนะคะนะเรียบร้อย แดงวายนะคะสับปะรดแดงนะรอชมนะถ้าเชื่อมแล้วแล้วก็คุณสุจะถักลงสักประมาณสองดอกของสับปะรดแล้วคุณสุก็สองลูกของสับปะรดแล้วคุณสุก็จะมาทำแขนให้เสร็จก็รอชมแต่สับปะรดก็เห็นเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะเห็นเรื่อยๆแล้วแต่สับปะรดสีแดงยังไม่เคยเห็นใช่ไหมโอเคงั้นคุณสุวันนี้ขอวางเข็มนะคะ <laughs> ขอวางเข็มแต่ก็จะแต่ก็จะวางเข็มแล้วก็ช่วงก็เหมือนเดิมคุณสุก็ถักช่วงบ่ายช่วงเที่ยงอยู่แล้ววันหนึ่งก็ถักแค่สามชั่วโมงถักเยอะกว่านั้นไม่ได้เดี๋ยวสายตาเราเสียนะคะเดี๋ยวคุณสุก็จะกลับมานะคะพักชิวๆแล้วก็ถักวันนี้ <laughs> อากาศเย็นมากค่ะเหมือนเต็มใจให้สุลาไปนะคะยี่สิบสององศาค่ะ <laughs> ยี่สิบสององศาเย็นสบายเลยนะคะนะห่มผ้าเลยนะคะตอนนี้ไปไหนก็ได้แล้วนะสมมติแต่ถ้าแต่ถ้าไปก็อย่าจะเดินแสงก็พอแล้วเนาะก็แต่ก็มีร่มอยู่แล้วนะคะนะเท่าทำเท่าที่เท่าได้ทำได้นะที่มีโอกาสแล้วก็สังขารเราเพียงพอที่จะทำที่จะฝนฝ่ายในบุญนะคะส่วนอื่นมันจะมาเองแล้วก็บอกว่าทำดีให้ถึงรอบทำดีให้ถึงรอบของมันแล้วก็ทำดีให้เต็มนะคะแล้วก็ฟ้าดินก็ไม่อาจกั้นเราได้เนาะไปลบดูในรูไหนก็กุศลนั้นก็ไหลหาเราอยู่ดีนะก็สรุปแล้วก็คิดดีทำดีแล้วกันเนาะโอเคธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ